สวัสดีค่ะสวนธนพัฒน์สกลนครค่ะ ที่พี่ทุกท่านเห็นอยู่ นี้นะคะก็คือไผ่ตัวนี้มีอยู่3สายพันธุ์ค่ะ มีไผ่แบล็คแอสเปอร์นะคะหรือว่าไผ่ตรงหม้อสีดำไผ่ฟ้าหม่นพี่ปรีชาแล้วก็ ไผ่ซางหม่นเชียงดาวค่ะ ชุดนี้แข็งแรงสมบูรณ์ทั้งหมดเลยนะคะรากแน่นสมบูรณ์ จะพามาดูทีละสายพันธุ์นะคะตัวนี้เป็นไผ่ซางหม่นเชียงดาวค่ะ ลำต้นสีเขียวนะคะจะมีแป้งติดอยู่ตัวนี้ถ้า ลำต้นอ่อนนะคะ แป้งของเขาก็จะเยอะ เวลาเราไปจับแป้งจะติดมือเลยแต่ถ้าอายุมากขึ้นนะคะแป้งของเขาก็จะเริ่มแห้งติดลำต้นไปนะคะ เช่นกันกับไผ่ฟ้าหม่นพี่ปรีชาค่ะ มีแป้งเช่นเดียวกัน เป็นไผ่ลำใหญ่ค่ะไผ่ปลูกใช้ลำนะคะปลูกง่ายโตเร็วค่ะ เนื้อไม้แข็งแรงนะคะ แต่ถัดมาอีกหนึ่งสายพันธุ์นะคะตัวนี้เป็นไผ่แบล็คแอสเปอร์หรือไผ่ตรงหม้อสีดำ ไผ่ลำดำค่ะ ใช้ลำเหมือนกันนะคะส่วนมากนิยมนำไปทำเฟอร์นิเจอร์หรือว่าทำบ้านไม้น็อกดาวน์ ด้วยลักษณะลำของเขาเป็นสีดำนะคะเวลาทำ เป็นบ้านออกมาจะ ทำให้แบบมีความรู้สึก ออกแนวอารมณ์คลาสสิกไปอีกแบบหนึ่งค่ะ ไผ่ทั้ง3สายพันธุ์นี้นะคะเตรียมจะส่งให้กับคุณพี่อยู่ที่หมู่บ้านภัทริดาวิลล่า ตำบลบางเดื่ออำเภอเมืองจังหวัดปทุมธานี เป็นไผ่ใช้ประโยชน์จากลำทั้งหมดเลยนะคะ หน่อของเขาสามารถทานได้นะคะแต่เนื่องจากว่า ด้วยราคาของเขา ที่ค่อนข้างที่จะแรงหน่อยนะคะก็เลย ทำให้บางท่านก็ ไม่ค่อยจะกินหน่อเอาไว้ให้เขา เป็นลำต้นขึ้นมานะคะ แข็งแรงสมบูรณ์พร้อมปลูกค่ะ พี่ๆท่านใดนะคะ ที่สนใจหรือมีข้อมูลสอบถามเกี่ยวกับต้นพันธุ์ไผ่ หรือสายพันธุ์ไผ่อื่นๆของทางสวนนะคะ ติดต่อสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมเข้ามาได้ที่เพจ Facebook สวน Tanapat สกลนคร แอดไลน์เบอร์โทรศัพท์ค่ะ 0910515839 หรืออีกหนึ่งช่องทางการติดตามทางสวน สามารถติดตามทางสวนได้ผ่านช่องทาง YouTube ค่ะ พิมพ์ภาษาอังกฤษ Tanapat Garden ค่ะ